มีการแจ้งเตือนจากทางกระทรวงการคลังนะครับสำหรับผู้ใช้สิทธิ์เราชนะทั่วประเทศทั้งในส่วนของผู้ที่เป็นเจ้าของร้านและในส่วนของประชาชนผู้ใช้สิทธิ์ผู้บริโภคต่างๆนะครับเงื่อนไขสำคัญสำหรับการใช้สิทธิ์เงินเยียวยาเราชนะนะครับก็คือห้ามซื้อขายสินค้าต้องห้ามหลักๆห้าประเภท ซึ่งถ้าใครฝ่าฝืนและมีการสุ่มตรวจเจอนะครับก็จะถูกเรียกเงินคืน และโดนตัดสิทธิ์นะครับและในส่วนของร้านค้าก็อาจจะถูกดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายด้วยนะครับซึ่งสินค้าห้าประเภทหลักๆที่ห้ามซื้อขายเด็ดขาดในส่วนของเงินเยียวยาเราชนะนะครับก็ประกอบด้วยสลากกินแบ่งรัฐบาลหรือว่าลอตเตอรี่นะครับเครื่องดื่มแอลกอฮอล์บุหรี่ยาสูบต่างๆสินค้าประเภททองคำนะครับทองรูปพรรณสร้อยคอสร้อยข้อมือแหวนนะครับที่เป็นสินค้าประเภททองคำ รวมถึงร้านค้าที่ขึ้นทะเบียนการขายทอดตลาดและการค้าของเก่าประเภทเพชรพลอยทองนาคเงินหรืออัญมณี ซึ่งสินค้าเหล่านี้ถือว่าไม่ได้เป็นสินค้าที่มีความจำเป็นเร่งด่วนในชีวิตประจำวัน เพราะฉะนั้นไม่สามารถใช้สิทธิ์การซื้อขายสำหรับเงินเยียวยาเราชนะได้ นะครับซึ่งหากพบว่ามีท่านใดนั้นมีการรู้เห็นเป็นใจและมีการใช้เงินผิดวัตถุประสงค์นะครับเพื่อทำการซื้อขายสินค้าต่างๆเหล่านี้นะครับ จะมีการดำเนินการทั้งในส่วนของประชาชนผู้ใช้สิทธิ์ก็จะโดนเพิกถอนสิทธิ์จะโดนตัดสิทธิ์จากโครงการ ในส่วนของร้านค้านะครับก็จะถูกเรียกเงินคืนเพราะว่าท่าน ไม่ปฏิบัติตามเงื่อนไขนะครับรวมถึงอาจจะมีการพิจารณาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปด้วยนะครับหากว่าท่านนั้น มีการ ซื้อขายสิทธิ์นะครับมีการใช้สิทธิ์แลกเปลี่ยนเป็นเงินสดร่วมด้วยนะครับอันนี้ก็ถือว่าจะเข้าข่ายอาจจะเข้าข่ายการฉ้อโกงด้วยนะครับก็จะมีคดีความตามมานะครับซึ่งก็เป็นไปตามระเบียบของกฎหมายเพราะฉะนั้นก็ฝากไว้สำหรับพี่น้องประชาชนทั้งผู้ใช้สิทธิ์และร้านค้าต่างๆขอให้ปฏิบัติตามเงื่อนไขนะครับซื้อขายสินค้าจำเป็นที่ระบุไว้นะครับเท่านั้น อย่าไปซื้อขายสินค้าต้องห้ามนะครับเพราะจะถือว่าใช้เงินผิดวัตถุประสงค์และมีการผิดหลักเกณฑ์นะครับก็จะโดนตัดสิทธิ์และถ้า มีการซื้อขายสิทธิ์หรือว่าแลกเปลี่ยนสิทธิ์เป็นเงินสดอันนั้นก็จะถึงขั้นเข้าข่ายการฉ้อโกงนะครับก็จะอาจถูกดำเนินคดีตามกฎหมายด้วย และในส่วนของร้านค้าที่มีการขายของแพงเกินเหตุมีการกักตุนสินค้าเอาเปรียบประชาชนผู้ใช้สิทธิ์นะครับอันนี้ก็จะมีโทษทางอาญานะครับซึ่งโทษทางอาญานี้นะครับก็มีโทษจำคุกสูงสุดไม่เกินเจ็ดปีและมีโทษปรับเงินสูงสุดไม่เกิน หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ ขณะที่พี่น้องประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนนะครับที่ถูกเอาเปรียบสามารถแจ้งข้อมูลร้องเรียนได้ที่โทรศัพท์หนึ่งห้าหกเก้าหรือว่าไปแจ้งโดยตรงที่สำนักงานพาณิชย์จังหวัดทุกจังหวัดทั่วประเทศครับ